วัสดีทุกคนครับยินดีต้อนรับสู่ช่องอาตุงมาคัสนะครับคลิปนี้ไม่มีอะไรมากครับก็มาพากย์เกมเหมือนเดิมก็เกมนี้มันจบไวนะผมเล่นไปกดไปทั้งหมด12 คิวนะ <laughs> กดไป12 คิวนะเดี๋ยวเรามาดูในตัวเกมกันว่ามันเป็นยังไงนะอันดับแรกแบก UMP มันก็หัวเขาที่หัวเขาแล้ว นะล่วงไป2มีข้างประตูอีกไม่ดึงเพื่อนล่วงไป3ประมาณนี้เราไม่รักเพื่อนก็ตายตามเพื่อนไปนะ จะเป็นประมาณนี้เองเก็บทีเดียวโอ้โหภาพสวยๆ3ตัวติดๆนะผมก็เป็นคนที่ผมฟาร์มไวนะฟาร์มเสร็จผมออกเลยนะครับฟาร์มเสร็จออกฟาร์มเสร็จออกอะไรอย่างนี้มันกะจะมาเล่นยิงหัวสักหน่อยก็คือ KS ก็ไม่ต้องยิงอะนะ UMP ไปก่อนแล้วกันน้องชาย เป็นไงโบกเขาที่หงีบไปเมื่อกี้หลับฝันดีนอนอยู่ข้างต้นไม้ ที่แรกไงผมก็ว่าจะยิงแหละไอ้ตัวนั่นน่ะก็แบบเพื่อนขอไง มีคนขอคิวไงก็เลยนั่นแหละมันเปิดไมค์บอกผมไงแบบขอได้ไหมเพื่อนตอนนี้ ก็ให้มันจัดไปนะ ก็ไอ้หนุ่มนี่มันขอก็จัดไปก็ไม่ว่าอะไรกันหรอกนะครับ ก็เปิดมาฉากต่อไปนะครับตอนนี้อยู่ ตรงที่ ไหนไม่รู้น้องพริกหลงหลังรถซากรถนั่นแหละก็ดันใส่ดันไอ้วอขี้ของผมเนี่ยดันเข้าไปที่หินก้อนใหญ่ก้อนนี้ก้อนเบ้อเร่อเลยนะก็กะจะมาเล่นๆนะจิ้มๆไม่ใช่เขาเอาจริงซะด้วยไงประเด็นน่ะดีนะเพื่อนช่วยยิงนะไม่งั้นคุณร่วง ประมาณนั้นแหละนะครับไม่มีไรคลิปนี้มาพากเล่นเฉยๆนะครับพอดี ช่วงนี้อากาศมันแบบอากาศมันเปลี่ยนแปลงนะฝนจะตก ก็เลยทำคลิปอยู่บ้านนะครับไฮไลท์อย่างนี้แหละดีแล้วนะครับ ไม่ต้องออกไปไหนออกไปก็เปียกนะครับออกไปทำงานก็พอ ก็ตอนนี้ผมกดไปที่5คิวแล้วนะครับ เสียงเรามันเป็นอะไรนี่เดี๋ยวก็ดีเดี๋ยวก็ไม่ดีนี่ <laughs> ชอบกดไลค์ใช่กดติดตามนั่นแหละ จัดไปครับ นี่ผมกดไปแล้ว6คิวนะ แล้วก็ตัวนี้เป็นคิวที่7นะครับบวกกันข้างกำแพงเนี่ยไอ้เหี้ยพื้นที่ยอดฮิตเลยเนี่ยยิงกันนะไอ้วอนี่บูบัมบูบัมนี่เต็มเลยเนี่ยไอ้วอนะ ผมก็จะดันไอ้วอใส่เขาไปแต่ว่าแม่งไม่อยู่ที่แรกอยู่ตรงต้นไม้วิ่งหนี นะครับผมก็วิ่งตาม ก็ยิงนะครับ ตอดไปนะครับก็ไม่ค่อยเจ็บเท่าไหร่หรอกก็ดันไอ้วอครับก็ระวังหัวโยกด้วยนะครับ หลังจากนั้นเนี่ยผมก็เซตระเบิด ตึ๊ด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 ยังไม่วิ่งนะตอนเนี้ยปาระเบิดไปปุ๊บบึ้ม ไม่โดนงงแดกนะครับไม่เป็นไรนะครับทีแรกผมว่าจะตามไว้แต่ผมว่าปล่อยเข้าไปดีกว่า นะครับปล่อยเข้าไปดีกว่าเผื่อเขาจะชุบเพื่อนมานะครับ แต่ก็เหตุการณ์ไม่ค่อยจะคาดคิดเท่าไหร่มันก็วิ่งเข้าวง นั่นแหละก็ไม่มีอะไรหรอก จากนั้นวิ่งเข้าวงมาก็เจอหนึ่งตัวนะครับ ผมก็ตอดไปนะครับก็หลอกเขานะครับ ก็จะวิ่งออกแล้วก็วิ่งเข้าชาร์จเลย เรียบร้อยน้องเหลืองเนี่ยโบต้าน้องเหลืองเรียบร้อยฮะน้องเหลืองตายนะเมื่อกี้ก็วิ่งไปต่อยิงต่อนะครับ จะเป็นระเบิดแฟนฟิสปัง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 ไงระวัง ระเบิดนี่มันแบบระเบิดอัปเดตใหม่มันแบบโคตรจ้าบอะพูดจริงๆ มันแบบมันระเบิดได้3 ทีใช่ปะล่ะ มาลาดแฟนอะนะของจริงผมชอบเล่นกับแฟนนะ ไม่ค่อยได้เล่นกับเพื่อนกับทีมอะไรเท่าไหร่เมื่อก่อนเล่นบ่อยแต่นี้ไม่ค่อยมีนะครับ รู้สึกห่างหายกันไปนานนะครับวิ่งมาเนี่ยก็เปิดอีกแล้วน้องโบต้าครับไปวิ่งอื่นๆอะไรไม่รู้อยู่ข้างบน บนเครนเหรอเขาเรียกบนเครนเหรอ ช็อตนี้ผมก็ลุ้นเอาที่1เดียวนะครับ เพราะว่า คิวอันเนี้ยคิวที่12ที่ผมมายิงอะนะก็เรื่องนะครับไม่มีอะไรนะ ก็ตายเสร็จปุ๊บจากนั้นเราสักแป๊บหนึ่งเพื่อนก็เก็บคิวนะครับ จบการแข่งขัน ชอบกดไลค์ใช่กดติดตาม